ยอดเศรษฐีสวดมนต์กันกิจกรรมความเพียรรุ่นมหาจักรพรรดิยอดรวยครั้งที่ สี่สิบเอ็ด วันนี้วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ บัดนี้เป็นวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นวันที่ สี่สิบเอ็ด ที่ข้าพเจ้านางสาวญดา ก้องวณิชกุลชัย ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุ อัตลาคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสาสูนันตุสักขโมกทัง สักเคกาเมจารูเปขิริสิขรตเตจันตลิเควิมานี ทีเปรัตเทจาคาเมตรุวนาคหาเนเคหาวัตถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชลตละ วิสเมยขะคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตา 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 บทที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะ บทที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ บทที่สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ โสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ โสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ โสตถิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโน สุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่แปด ธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ บทที่เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปริสยุคานิอัฏฐปริสปุคลาเอจะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบรัตนสูตร ยานีถภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิอันตริเคสัพเพวภูตาสุมนาภวันตุอะโทปิสักกัจจาสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมทสัพเพ เมตังกโรธามนุสมานุสิยาปัชชายะทิวาจรัตโตจะหารันติเยภลิงตัสมาหิเนลักขถะอัปปมตา ยังกินจิวิตตังอิทะวาหุรังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังเอเต นะนะโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุยะขยังวิราคังอมตังปณีตังยะทัชชคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ยัมพุทธเสโทปะริวันนยีสุจิงสมาธิมานันทต บทที่สิบรัตนสูตร ยานีถภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิอันตริเคสัพเพวะภูตาสุมนาภวันตุอะโทปิสักกัจจสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมธาสัพเพเมตังกโรธามนุสยาปาชายะทิวาจรัตโตจะเหรันติเยภลิงตัสมาหิเนลักขถะอัปปมตา ยังกินจิวิตตังอิทะวาหุรังวะสักเกสุวายังรัตนังปณีตังนะ นะโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิ พุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุขะยังวิราคังอมตังปณีตังยทัชชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ยัมพุทธเสโทปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปัสสตาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนตุโหนติเตทิ ทิคิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุ ทินนานิมหาพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ เยสุปยุตามนสาทัตเหนะนิกามิโนโคตมสาสนัมหิเตปฏิปตาอะมะตังวิคายหารัตถามุทานิพุติงพุชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ยะทินทคีโลปัทวิงสิโตสิยาจตุพิวาเตวิอสัมปกัมปิโยตาทูปมังสัปปุริสังวทามิโยอริยสัง อริยสัจจานิ อเวจะปัสสติ อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเต สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ เย อะระ อริยสัจจานิ วิภาวะยันติ คัมภีระปัญเญนะ สุเทสิตานิ กิญจาปิเต โหนติ ปุสัพพะมะตา นะเต ภะวัง อัฏฐะมะมาทิยันติ อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ สัทธาวัสสะทัสสะนะสัมปทายะ ตยัสสุธัมมาชหิตา ภะวันติ สักกายะทิฏฐิวิจิกิจฉิตัญจะ สีลัพพตัง วาปิ ยะทัตถิกิญจิ จะตูหะปาเยหิ จะวิปมุตโต ชะจาภิธานานิ อภโภกาตุง อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ กิญจาปิโส กัมมัง กะโรติ ปาปะกัง กาเยนะ วาจายุทะเจตสาวา อะภัพโพ โสตัสสะ ปะฏิฏฐายะ อะภัพพตาทิฏฐปทัสสะวุตตา อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ วะนัปปะกุมเพ ยะถา พุสสิตักเค คิมหานะมาเส ปะฐะมะสมิง คิมเห ปะทูปะมัง ธัมมะวะรัง อาเทสยิ นิพพานะคามิง ปะระมัง หิตายะ อิทัมปิ พุทเท รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ วะโร วะรัญญู วะระโท วะราหะโร อนุตตะโร ธัมมะวะรัง อเทสยิ อิทัมปิ พุทเท รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ ขีณัง ปุราณัง นะวัง นัตถิสัมภะวัง วิรัจจติตา ยะติเก ภะวะสมิง เต ขีณพีชา อะวิรุฬหิชันทา นิพพันติ ธีรายะถายัมปะทีโป อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเต สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ ยานีทะภูตานิ สมาคตานิ ภุมมานิ วายานิ อันตะลิกเข ตถาคตัง เทวมนุสสปูชิตัง พุทธัง นะมัสสามะ สุวัตถิ โหนตุ ยานีทะภูตานิ สมาคตานิ ภุมมานิ วายานิ อันตะลิกเข ตถาคตัง เทวมนุสสปูชิตัง ธัมมัง นะมัสสามะ สุวัตถิ โหนตุ ยานีทะภูตานิ สมาคตานิ ภุมมานิ วายานิ อันตะลิกเข ตถาคตัง เทวมนุสสปูชิตัง สังฆัง นะมัสสามะ สุวัตถิ โหนตุ บทที่สิบเอ็ด อาตานัตติยปริตระบทย่อ สัพพะโรคะวินิมุตโต สัพพสันตาปวาชิโต สัพพะเวรมติกันโต นิพุตโต จตุวังภวะ สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสันตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติ อายุวันโนสุขังพลัง บทที่สิบสอง อทิตตปริยายสูตร หน้าที่สิบ เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา คะยายังวิหารติ ขยาสีเสสัตถิง ภิกขุสหัสเสนะ ตัตตระโข ภควา ภิกขุอมันเตสีสัพพัง ภิกขเว อทิตตัง กิญจะ ภิกขเว สัพพัง อทิตตัง จักขุง ภิกขเว อทิตตัง รูปา อทิตา จักขุวิญญาณัง อทิตตัง จักขุสัพพัสสะ จักขุสัพพโส จักขุสัพพโส อาทิตโตยัมปิทังจักขุสัพพัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะขินาโทสักขินาโมหขินาอธิตังชาติยาชารามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอธิตันติวทามิ โสตังอธิตังสัทธาอธิตาโสตวิญญาณังอธิตังโสตสัพพโส อาทิตโตยัมปิทังโสตสัพพัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะขินาโทสักขินาโมหขินาอธิตังชาติยาชารามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวทามิฆานังอธิตังคันธาอธิตาคานวิญญาณังอธิตังคานสัพพโสอาทิโตยัมปิทังคานะสัพพัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะขินาโทสักขินาโมหขินาอธิตังชาติยาชารามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวาทามิ หน้าที่สิบเอ็ด ชิวหาอธิตาระสาอธิตาชิวหาวิญญาณังอธิตังชิวหาสัพพโสอธิโตยัมปิทังชิวหาสัพพัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะขินาโทสักขินาโมหขินาอธิตังชาติยาชารามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวทามิ กายโยอธิโตผฏฐัพพาอาทิตากายวิญญาณังอธิตังกายสัพพโสอาทิโตยัมปิทังกายสัพพะสปัจจยาอุปาชติเวทิจิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะขินาโทสักขินาโมหขินาอธิตังชาติยาชารามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิ มโนอธิโตธัมมาอธิตามโนวิญญาณังอธิตังมโนสัพพโสอาทิโตยัมปิทังมโนสัพพัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะขินาโทสักขินาโมหขินาอธิตังชาติยาชารามรเนโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอธิตันติวทามิเอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกจักขุสมิงปินิพพินทติรูเปสุปินิพพินทติจักขุวิญญาเนปินิพพินทติจักขุสัพพัสเสปินิพพินทติยัมปิทังจักขุสัพพัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ โสตัสมิงปิ นิพพินทติ สัทเทสุปิ นิพพินทติ โสตวิญญาเณปิ นิพพินทติ โสตสัพพัสเสปิ นิพพินทติ ยัมปิทังโสตสัพพัสสะปัจจยาอุปัชชติ เวทยิตังสุขังวา ทุกขังวา ทุกขมสุขังวา ตัสมิงปิ นิพพินทติ ฆานัสมิงปิ นิพพินทติ คันเทสุปิ นิพพินทติ ฆานวิญญาเณปิ นิพพินทติ ฆานสัพพัสเสปิ นิพพินทติ ยัมปิทัง ฆานะสัพพัสสะปัจจยาอุปัชชติ เวทยิตังสุขังวา ทุกขังวา ทุกขมสุขังวา ตัสมิงปิ นิพพินทติ ชิวหายะปิ นิพพินทติ ระเสสุปิ นิพพินทติ ชิวหาวิญญาเณปิ นิพพินทติ ชิวหาสัพพัสเสปิ นิพพินทติ ยัมปิทัง ชิวหาสัพพัสสะปัจจยาอุปัชชติ เวทยิตังสุขังวา ทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ตัสมิงปิ นิพพินทติ กายสมิงปิ นิพพินทติ โผฏฐัพเพสุปิ นิพพินทติ กายวิญญาเณปิ นิพพินทติ กายสัพพัสเสปิ นิพพินทติ ยัมปิทังกายสัพพัสสะปัจจยาอุปัชชติ เวทยิตังสุขังวา ทุกขังวา ทุกขมสุขังวา ตัสมิงปิ นิพพินทติ นะสมิง มานะสมิงปิ นิพพินทติ ธัมเมสุปิ นิพพินทติ มโนวิญญาเณปิ นิพพินทติ มโนสัพพัสเสปิ นิพพินทติ ยัมปิทังมโนสัพพัสสะปัจจยาอุปัชชติ เวทยิตังสุขังวา ทุกขังวา ทุกขมสุขังวา ตัสมิงปิ นิพพินทติ นิพพินทังวิราชติ วิราคาวิมุตตติ วิมุตตสมิง วิมุตตมีติญาณัง โหนติขีนาชาติ วุสิตัง ธัมมจริยังกตัง การณียังนาปรัง อิทัตตายาติปชานาตีติ อิธมโวจาภควา อัตตมนาเต ภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุง อิมัสมิงจะปะนะเวยากรณสมิง มันพัญญมาเตตัสสะ ภิกขุสหัสสะอนุปาทายะอเสอสะเวหิจิตานิวิมุตติงสูติ บทที่สิบสาม หน้าที่สิบสาม อนัตตลักขณสุตตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา พาราณสียังวิหารติ อิสิปตเน มิกทาเย ตตระโคภควา ปัญจวัคคีเยภิกขุอมันเตสิ รูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสานายิทังรูปังอาพาทายะสังวเตยาลัพเพตจะรูเปเอวังเมรูปังโหนตุเอวังเมรูปังมะโหสีติยสมาจะโคภิกขเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอาพาทายะสังวัตตินาจะละปติรูเปเอวังเมรูปังโหนตุเอวังเมรูปังมะโหสีติ เวทนาอนัตตาเวทนาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสานายิทังเวทนาอาพาทายะสังวัตเตยะละเพตจะเวทนายะเอวังเมเวทนาโหนตุเอวังเมเวทนามะโหสีติยสมาจะโคภิกขเวเวทนาอนัตตาตัสมาเวทนาอาพาทายะสังวัตตินัตตลปติเอวังเมเวทนาโหนตุเอวังเม เวทนามะโหสีติ สัญญาอนัตตาสัญญาจาหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสานายิทังสัญญาอาพาทายะสังวัตเตยะละเพตจะสัญ ญา ลัพเพทจะสัญญายะ เอวังเมสัญญาโหตุ เอวังเมสัญญามาโหสีติ ยัสมาจะโข ภิกขเว สัญญาอนัตตาตัสมาสัญญาอาปาทายะสังวัตตินะจะลัพภติ สัญญายะ เอวังเมสัญญาโหตุ เอวังเมสัญญามาโหสีติ สังขาราอนัตตาสังขาราจะหิทัง ภิกขเวอัตตาอภวิสังสุ นะยิทังสังขาราอาปาทายะสังวัตเตยุง ลัพเพทจะสังขาเรสุ เอวังเมสังขาราโหตุ เอวังเมสังขารามาอเหสุนติ ยัสมาจะโข ภิกขเว สังขาราอนัตตาตัสมาสังขาราอาปาทายะสังวัตตินะจะลัพภติสังขาเร สุ เอวังเมสังขาราโหตุ เอวังเมสังขารามาอเหสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณัญจะหิทัง ภิกขเวอัตตาอภวิสานะยิทังวิญญาณังอาพาทายะสังวัตเตยะลัพเพตจะวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติยัสมาจะโข ภิกขเววิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอาปาทายะสังวัตตินะจะลัพภติวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติตังกิงมัญญถะ ภิกขเวรูปัง นิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเต ตังกิงมัญญถาภิกขเวเวทนานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเต ตังกิงมัญญถาภิกขเวสัญญานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเตตังกิงมัญญถาภิกขเวสังขารานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมัง ยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเต ตังกิงมัญญถาภิกขเววิญญาณังนิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติ ทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเต ตัสมาหิ ภิกขะเว ยังกิญจิ รูปัง อตีตานะคะจุปัจจุปันนัง อัจฉัตตังวา พหิทธาวา โอฬาริกาวา สุขุมังวา หีนังวา ปณีตังวา ยันทูเรสันติเกวา สัพพังรูปังเนตังมะมะ เนโสหามัสมิ เนโสเมอัตตาติ เอวเมตังยะถาภูตังสัมมัปปัญญายทัฏฐัพพัง ยากาจิเวทนาอตีตานาคจุปัจจุปันนา อัจฉัตตาวา พหิทธาวา โอฬาริกาวา สุขุมาวา หีนาวา ปณีตาวา ยาทูเรสันติเกวา สัพพาเวทนาเนตังมะมะ เนโสหามัสมิ เนโสเมอัตตาติโนหิตังภันเต ยะถาภูตังสัมมัปปัญญายทัฏฐัพพัง เมโสอัตตาติ เอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายทัฏฐัพพัง ยากาจิสัญญาตีตานาคจุปัจจุปันนา อัจฉัตตาวา พหิทธาวา โอฬาริกาวา สุขุมาวา หีนาวา ปณีตาวา ยาทูเรสันติเกวา สัพพาสัญญาเนตังมะมะ เนโสหามัสมินะเมโสอัตตาติ เอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายทัฏฐัพพัง เยเกจิสังขาราตีตานะขจุปัจจุปันนา อัจฉัตตาวา พหิทธาวา โอฬาริกาวา สุขุมาวา หีนาวา ปณีตาวา ยาทูเยทูเรสันติเกวา สัพเพสังขาราเนตังมะมะ เมโสหมัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยะถาภูตังสัมมัปปัญญายทัฏฐัพพัง ยังกิญจิวิญญาณังอตีตานะขจุปัจจุปันนัง อัจฉัตตังวา พหิทธาวา โอฬาริกาวา สุขุมังวา หีนังวา ปณีตังวา ยันทูเรสันติเกวา สัพพังวิญญาณังเนตังมะมะ เมโสหมัสมิ เอโสเมอัตตาติโนเอ เอวเมตังยถาภูตังสัมมัป สัมมาปัญญายทัฏฐัพพัง เอวังปัสสัง ภิกขเวสุตวา อริยสาวโกรูปัสมิงปินิพพินทติ เวทนายปินิพพินทติ สัญญายปินิพพินทติ สังขาเรสุปินิพพินทติ วิญญาณสมิงปินิพพินทติ นิพพินทังวิรัชติ วิราคาวิมุตติ วิมุตตสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติ ขีณาชาติ มุสิตัง พมมจริยังกตัง การณียังนาปรังอัอิทัตตายาติปชานาตีติอิธรรมโวจาภควา อัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตัง อภินันทุงอิมัสมิงจะปนเวยากนัสมิง พัญญมาเนปัญญวัค คียานังภิกขุนังอนุปาทายะอสะเวหิจิต ตานิวิมุตจิงสูติ บทที่สิบห้า บทสวดมหาสมัยสูตร หน้าที่สิบเจ็ด เอวังเมสุตัง เอกังสมยังภควา สักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหังวเนมหตาภิกขุสังสังเกนะสัตถิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหติภควตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ อะถะโข จะตุนนัง สุทธาวาสกายิกานัง เทวานัง เอตทะโหสิ อะยังโข ภะคะวา สักเกสุ วิหะระติ กะปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสสหิ จะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุยเยนะ สันนิปติตาโหนติ ภะคะวันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ญาณู ยันนูนะมะยังปิเยนะ ภะคะวา เตนุปสังกะเมยามะ อุปสังกะมิตวา ภะคะวะโต สันติเก ปัญเจกคาถาภาเสยามาติ อะถะโขตาเทวตาเสยถาปินามะ ภะละวาปุริโส สัมมัญชิตังวา พาหังปาเสเรยะ ปัสสาลิตังวา บาหัง สัมมินเชยะ เอวเมวะ สุทธาวาเสสุ เทเวสุ อันตรหิตา ภะคะวะโต ปุระโต ปาตุระหังสุ อะถะโขตาเทวตา ภะคะวะ ภะคะวันตัง อภิวาเทตวา เอกมันตัง อัตถังสุ เอกมันตัง ทิตาโข เอกา เทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาทัง อาภาสิ มหาสมโย ปวนัสมิง เทวกายา สมาคตา อาคตัมหะอิมัง ธัมมส สมยัง ทักขิตาเยวะ อปาราชิตาสังคันติ อะถะโข อปาราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาทัง อาภาสิ ตัตระ ภิกขโว สมาทหังสุจิตตัง อัตตโน โอชุกะมะกังสุ สารถีวเนตานิขเหตวา อินทริยานิรักขันติ ปันทิตาติ อะถะโข อปราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาทัง อาภาสิ เชตวาคีลัง เชตวาปะลีฆัง อินทคีลัง โอหัจจมะเมชาเตจารันติ สุทาวิมลาจักขุมตา สุทันตา สุสูนาคาติ อะถะโข อปราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาทัง อาภาสิ เยเกจิ พุทธัง สรณังคตาเสนะ เต คมิส คมิสันติ อปายภูมิง ปะหายะมนุ มานุสังเทหังเทวกายัง ปริปุเรตันตีติ อะถะโข ภะคะวา ภิกขุ อมันเตสิ เยภุยเยนะ ภิกขเว ทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ เยปิเต ภิกขเว อเหสุง อเตตมัฏฐานัง อรหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตปะมาเยวะเทวตา สันนิปติตา อเหสุง เสยถาปิมายหัง เอตระหิ เยปิเต ภิกขเว อภิวิสันติ ภวิสันติ อนาคตมัฏฐานัง อรหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตปะมาเยวะเทวตาสันนิปติตา ภวิสันติ เสยถาปิมายหัง เอตระหิ อาจิคิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ กิตตยิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามะ เทสิสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามิตัง สุณาถะ สาธุกัง มนสิกโรถะ ภาสิสามีติ เอวัมเม ภันเตติ โข เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจัสโสสุง ภะคะวา เอตทะโวจะ สิ โลกมนุกัสสามิ ยัตถะภุมมา ตทัสสิตา เยสิตา คิริขพลัง ปะหิตตา สมาหิตา ปุถุสีหาวสัลลีนา โลมัสสังพิสาคุโน โอทัตมานาสาสุทา อิวิปนมนา วิปัสสันนมนาวิลาภิโยปัญจสเตนะตวา วะเนกาปิลวัฏฐเว ตาโตอมันตยิสทา สาวกีสัสเนนะเตเทวกายาภิกกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะตาปมะกะยุงสุตวาพุทธสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสานทัสสนัง เตสัมปตุระหุยานังอมนุสสา อมนุสสานทัสสนังอเปเกสตมัตถคุงทิสหัสสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานมัทธสุงอเปเกนันตมัทธคุงทิสาสัพพาภุตาอหุงตันตสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวาจักขุมาตาโตอมันติสทาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวยัคคาภุมมากาปิลวัฏฐวา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชสหัสสาเหมวตายัคขานานัตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิลาติสหัสสายัคขานานัตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสหัสสายัคขานานัตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายัคขานานัตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังคุมพิโรราชาขาหิโก เวปุลลสะนิเวสนังเพยโยนังสตสหัสสังยัคขานังปยิลุปาสติคุมพิโรราชาหิโกโสปาคัสมิติงวนังปุริมันจาทิสังราชาตถาโทปสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตาปิสาภหโว อินทนามา มหาปลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจาทิสังราชาวิรุณโหตัปปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิสาภหโวอินทนามามหาพลา